ก็สวัสดีนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ อยากจะเป็นพยานขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้ นึกขึ้น เรื่องนึงนะครับว่า ผมมีครอบครัวผมมีความกังวลใจผมกับภรรยานะครับ ว่า ลูกชายจะเกณฑ์ทหารนะครับ เมื่อเมษาที่ผ่านมาเนี่ย แล้วเราก็ค่าคือลูกชายเนี่ยเขาทำงานเนี่ย เขาจะโอนให้พ่อให้แม่เนี่ย ทุกเดือนของเขาเนี่ยไม่โดยไม่ต้องไปทักไปถามเขาเนี่ย เขาจะโอนเข้าบัญชี เจ็ดพัน แปดพัน ก็จะให้เขาทุกเดือน ก็ขอบคุณพระเจ้า แต่ว่า <laughs> ลูกจะถึงวัยเกณฑ์ทหาร ก็บอกว่าฝากไว้กับพระเจ้านะครับ แต่ว่าแอบกังวลลึกๆนะว่า ถ้าเกิดว่าลูกเขาโดนเนี่ย ไอ้ลำพังเขาเองน่ะเงินเดือนทหารน่ะ ก็อาจจะพอได้จ่ายค่ารถค่าอะไรของเขา แต่ของเราน่ะหายไปนะครับ เพราะว่าเขาว่าเขาบอกว่าเขายังจะไม่มีเมียหรอก เพราะว่าเขาห่วงพ่อ เพราะว่าน้องยังเล็กนะครับ เขายังจะเขายังจะไม่มีเมียตอนนี้ อ่าคนโตฮะ คนโต เขาบอกว่าเดี๋ยวให้พ่อผ่อนรถหมดก่อนอะไรก่อน ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ขอบคุณพระเจ้ามีการอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ วันที่ เดือนเมษายนนะครับ ก่อนก่อนเกณฑ์ทหาร เขาไปเกณฑ์วันที่สิบกว่าที่เขตสัตหีบเนาะ ลูกชายเนี่ย ล้มป่วยนะครับ ป่วยป่วยเป็น ร่วมอาทิตย์อะ กินข้าวกินปลานี่แทบไม่แตะเลยนะครับ ผมก็งงว่าลูกชายเขาไม่เคยป่วยขนาดนี้ จนก่อนก่อนไปเกณฑ์เนี่ยเขาหายอยู่วันหนึ่งก่อนหน้านั้นหายอยู่สองวัน แต่ร่างกายก็ยังไม่ได้ฟื้นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ไปไปที่อำเภอสัตหีบ ผมก็ไปลุ้นด้วยไปส่ง พี่น้องครับ การอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับ เขาไป วัดรอบอก สองเซนมันมากไหมพี่น้อง นิดเดียวเอง รอบอกหายไปสองเซน กลับบ้านเลย แล้วเขากลับมาเขากินข้าวได้กินอะไรได้ของเขาก็กลับมา สมบูรณ์ของเขาเหมือนเดิม หายไปสองเซนนิดเดียวเอง ถวายเพลงหน่อยนะครับ พระเจ้าแสนดีแล้วยืนลงไป
อาเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับความแสนดีของพระองค์ได้
ครับ ถวายเพลงนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
อ่าไม่เป็นไรครับผมยังนั่งอยู่เลย พระเจ้าแสนดีทรงมีหนทางขอวางใจในความรัก พระเจ้าเมตตาพระคุณนำพาให้ใกล้ชิดกับพระองค์ พระเจ้าแสนดีทรงมีหนทางขอ วางใจในความรัก พระเจ้าเมตตา พระคุณนำพา ได้ใกล้ชิดกับพระองค์ ด้วยรักที่เปี่ยมล้น ทำให้ได้พบกับความจริง อยากจะขอบพระคุณพระองค์มากมี ประทานสิ่งดีๆเพื่อฉัน อยากจะขอบพระคุณความรักนิรันดร์ คือวันชีวิตเปลี่ยนไป อยากจะสรรเสริญพระองค์ยิ่งใหญ่ เป็นที่ลี้ภัยอันมั่นคง อยากจะสรรเสริญความรักพระองค์ ทรงเป็นพระเจ้าของฉัน ทรงเป็นพระเจ้าของฉัน ทรงเป็นพระเจ้าของเรา อาเมนครับ
อาเมนฮาเลลูยาโอ้ขอบคุณพระเจ้านะครับสรรเสริญพระเจ้า สำหรับความแสนดีของพระเจ้าครับที่มีต่อเราทุกๆคนนะครับ